สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดพืชอุดมนะครับ ในนี้ก็คือเป็นโซนนรกภูมินะครับ นี่นะครับ โซนนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่นะครับ บาปจากการจ้างผู้อื่นฆ่านี่ มันก็มีบาปฆ่าเต่ามั่ง ก็ถูกยมบาลเอาหอกแทงเอามีดฟันมั่งนะครับ เอาอะไรนะครับ เราไปดูตรงอื่นกันต่อนะ นี่ก็คือบาปจากชอบทำเสน่ห์ให้เขาหลง คนที่ชอบทำเสน่ห์ให้ผู้อื่นลุ่มหลงอ่ะ ต้องเสียทรัพย์จนขาดสติต้องใช้กรรมนี้นะครับ นี่ฆ่าข่มขืนลูกเมียผู้อื่นเนี่ยนะครับ ก็ยมบาลก็จะเอาเลื่อย เอานกแร้งมาจิก มีหมามาลุมกัดอย่างนี้แหละครับ นี่ชอบฆ่าสัตว์นะครับ ตรงนี้นะครับ ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพนี่ ก็ถูก นี่นะครับ ก็จะถูกยมบาลเอามีดแทงมั่ง ฉีกเนื้อมั่งนะครับ นี่ชอบลักขโมย นี่นะครับ ชวนเพื่อนปล้นชิง เนี่ย ฉกชิงวิ่งราวเนี่ยนะครับ ลักลอบนะครับ นี่นะครับ ก็จะโดนตัดมือมั่ง นี่ก็โดนโยนลงมามั่งนะครับ นี่โดนเตะโดนซ้อมมั่งนะครับ ทุกข์ทรมานนะครับ โทษของการลักขโมย นี่นะครับ ไม่รู้จักบุญคุณตรงเนี้ย เนรคุณอะไรอย่างเงี้ย โทษที่ได้รับก็คือจะมีนกกาลุมจิกอย่างนี้นะครับ นี่ชอบฆ่าวัวฆ่าควายนะครับ นี่นะครับ คนนี้ก็ชอบดื่มน้ำเมาก็ต้องโดนน้ำร้อนกรอกปากนะครับ นี่เอาเลยนะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ